ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ครับ วันนี้ช่องมาวิน Channel กับสิพาท่านมาพบกับยายแสนคนมีเส้นเนาะครับ เพิ่นได้เลขเข้าซุงวดเลยครับ ยายแสนคนมีเส้นเพิ่นฝัน แต่เพิ่นตีเลขแม่นนำครับท่านผู้ชม ครับ ไปนำกันเนาะครับ ไปเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชม เพราะว่ามื้อนี้ก็มาพร้อม
ตัวเดียวงวดที่แล้วเนี่ย
นุ่มอาม Channel น้องน้ำ Channel โอ้ย นุ่มอามคนเดิมครับ น้องน้ำ น้ำ Channel ครับ กะสิมาพ้อยายแสนยายตุ๋ยนะครับ
นะครับ ยายแสนครับผม นี่ครับ คือคนเนี่ยคือยายแสนนะครับ บ่แม่นยายลานเด้อ ยายแสน
ยาย
ฮอดแสนอยู่
อ๋อ ยายแสน สวัสดีครับ ยายแสนครับ
ตอนนี้
ครับ
ยายตุ๋ยครับ
นั่นยายตุ๋ยครับ ยายตุ๋ยสวัสดีครับ ครับ เอาเปิดแมสแน่ยายแสน
เอาเปิดแมสแน่ เปิดแมสแน่
เปิดแมส
เออ บ่เป็นหยัง โว้ หน้าตาของหมูงามตัวนี้แหม คือนะครับ วันที่นี่ยายสอบถามว่า ก่อนจะได้เลขมานี่ ไปขอตามอยู่วัดแม่นบ่
แม่น
อยู่วัดที่เขาไปขอมา
วัด
โอ้ กับพระอาจารย์หรือว่าไปขอหม่องใดเนี่ย
กับพระอาจารย์ไปหม่องเดียว
หม่องเดียวเลย โอ้ แล้วก็มีเลขส่วนโตบ่ หรือว่าที่เฮาใจเฮามักบ่ หรือแบบใดเนี่ย ส่วนใหญ่
เพิ่นให้มาคือส่วนตัวเพิ่น
โอ้
บัดนี้นี่เพิ่นเอามา เพิ่นก็สิเอามาเสี่ยงแม่นบ่
เอามาเสี่ยงบ่ยายแสน อ๋อ
เพิ่นให้มาเสี่ยง
ครับ ยายแสนมาเสี่ยง ได้มานี่คือมาเสี่ยงซะก่อนแม่นบ่ยายแสน
จ้ะ
มานอนฝันเนาะ เอามาเสี่ยงความฝันเนาะครับท่านผู้ชม ก็มาฝัน เพิ่นก็
เพิ่นว่าให้มา
ตัวใดเข้าบ่เข้า เพราะว่าเพิ่นเอามาเสี่ยงนี่ เพิ่นสิมีเส้นในการเสี่ยง เสี่ยงเลขกับก็ถือว่า
แม่นอยู่อาวิน
เข้าสู่งวดครับน้องบาม
แม่น
ของเพิ่นเข้าสู่งวดเลย
สู่งวดเลยนะ
ครับ
ถือว่าโอเคอ่ะ เพราะว่าเพิ่นถือว่าเพิ่นก็แม่นเติบเด้
ครับ บัดนี้ยายแสนนี่ส่วนมากก็
เอามาแต่วัดสุเทีย
เออส่วนมากจะได้มาจากวัด
ส่วนใหญ่น่ะ มาจากวัด
เอาต้องหันสุเทีย งวดนี้เพิ่นก็สิให้มาอยู่
ให้มาเอาเดี๋ยวนี้งวดนี้ได้ไป
บ่
นี่เป็นมาแต่ว่าต้องมาตามต่อ
ต้องมาตาม
แต่ว่าเอาสิ
ใกล้สิออกเพิ่นจังให้มา
อ๋อ
เดี๋ยวจะตามต่อของเพิ่นใกล้สิออกจังไห้บ้านบ่ เอานี่เอาส่วนตัวที่ยายแสนมักสะคอนเขา
ที่ยายแสนฝันเอางวดนี้
เอาข่าวเบิ่งเออเอาความฝันเอาบอกความฝันฟังก่อน
83 มา
ฮะ
83
เอาที่ไปที่มาไปยังคือได้
บ่บอกเรื่องเล่าให้ข่อยฟังก่อนเลยบ่
83 ฝันว่าจังได
เพิ่นเล่าให้ข่อยฟังเด้
ฝันได้เด้
ว่าเพิ่นเล่าให้ข่อยฟัง แสดงว่าข่อยได้ฟังผู้เดียว ช่องข่อยได้ฟังผู้เดียว
บ่แม่น บอกให้ฟังแน่
เออ
บอกฟัง
เอาฝันว่าจังได ฝันว่าจังได
ฝันมาได้ เขาว่าจะไปซื้อปลาเขา
ครับ
ไปซื้อปลาแล้วพอดีเขา ปลาไปซื้อเฮ็ดหยังมาเอาอยู่ซ้ำนี่ เขาแพ็คกองตู้กูไว้ ใส่กะละมังเต็มตู้อยู่
ปลานี่นะ
ปลานั่นล่ะบ่มีหัว ตัดหัวออกเบิด ปลาแพ
ปลาแพ แพเป็นปลาอีหยัง ปลานิล
ปลาคอ ปลาคอ ปลาคอตัวเดียว
เพิ่นบอกว่าปลาค่อตัวเดียว
ปลาค่อก็คือปลาช่อนนะครับท่านผู้ชม
ช่อนตัวเดียว นะครับ
งวดหนึ่ง
ตอนนี้นี่สับฝันอ่ะฝันแบบไหน
งวดหนึ่งเราฝันนั่น เขามาแผ่ปลาสองตัว มันก็ออก 18 เป๊ะเลย
ตัวเดียวเลย
เอาต่อบังครับ ต่อบางทีนี่ว่า ที่ไปที่มาปลาคอตัวหนึ่ง
ปลา ปลากะละมังเขาแผ่ไว้เต็มกะละมังหนึ่ง เขาก็เฝ้าอยู่หั่นล่ะ ผู้หญิงผู้หนึ่ง
ครับ
บาดนี้ เจ้าว่าเอาบ่ บ่เอาดอก บาดนั้นยังสิกลับมาเอา ว่าปลา สนุก
ตอนนี้นี่ ถ้าให้ยายแสนตีเป็นเลขตัวไหน
83 ว่ะ
83
จ้ะ
เจ้าคือแน่นอนเนี่ย
ปลาเป็นแปดบ่
ปลาเป็นแปด
ปลาเป็นแปด
แล้ว 83 แล้วมันแผ่ออก เอาแล้วสามมาจากไหน
83 กะละมังสาม ปลาแปด
สาม
ปลาแปด กะละมังสาม
แม่น
แล้วตัวเดียวพร้อม มันก็สิบ่หนึ่งบ่
จักกันหนึ่งกับ
318 บ่
ก็ไม่สาม
138 บ่
คันแม่นมันจะเอาคนเข้านำกันหนึ่งล่ะ
<laughs>
เป็นหลักร้อย
หลักร้อย จ้ะ โอ้ กับปลาตัวเดียวเนาะ กับตัวหนึ่งกับหนึ่งเลยจ้ะ ปลามีตัวเดียว ผมว่าปลาเป็นแปดแล้วมีตัวเดียว
ปลาตัวเดียวจังไดว่าปลาเต็มกะละมังนี่
ปลาเต็มกะละมัง
อ๋อ ปลาเต็มกะละมัง ตัวเดียว
ปลาคอตัวเดียว
เออ เอา
ปลาคอ
เป็นปลาคอ
มันบ่เป็นปลาหยัง
อ๋อเป็น
เป็นปลาคอเป็นปลาข้อชนิดเดียว
เออ
คือมันเต็มกะละมังไม่ใช่ปลาคอตัวเดียวเด้อ
เออเออความหมายครับความหมายเพิ่น เออตีต้องตีความหมายเพิ่นให้ออกเลยคือเป็นปลาช่อนเพิ่นว่าปลาช่อนตัวเดียวตัวเดียวคือหมายความว่าปลาช่อนชนิดเดียว
โอเค
เออครับครับ
นะครับ
ไม่มีปลาอื่นมาแกม
แนวทาง
ครับท่านผู้ชม
ยายแสนนั่นดิยังเป็นมุกฝันบ่แม่ ฮะ
ก็เคยฝัน
ฮะบอสเดียวเลยจุดปวด
เออ
บอ
ง่วงง่วงฝันฝันว่าหันฝันเห็นต่างแล้ว
เห็นปะเคยเบิ่งเก่าเบิ่งไปมาจากคือยายยง เออคือยายยงดี
เออ
มียง
เออ
เออเจ๊เจ๊เอาไปดูนะ
เอาเดี๋ยว
ไม่ยง
อันว่าแกมากเลยก็สิว่าอันนั้นคือพอน้องแหลคือ
ลิง
เออ
คือพอแหลม
เมียนอันนี้ยายยง
เออ
มันคือดีเด้มันแต่งงานเรื่องเราเด้ก็ว่าก๊อปปี้กันกันแล้ว
ก็ได้จัง
เอาวะเป็นหัวหล่อ
เบิ่งนะครับท่านผู้ชม
เนาะ
เออ
เอาสิเดี๋ยวถ้าใกล้มือแล้วนะถ้าใกล้วัน
เออ ยายตุ๋ยเนาะครับเพิ่นเป็นน้องสาวของยายแสน
เดี๋ยวจะมาไทย
ครับ
ไกลไกลมือคนไทยมากเลย
ครับ
ส่วนใหญ่ใกล้มือนี่ก็
นี่ยายแสนนะครับ
หาก่อนหาก่อนคนไหนมือสิออกแล้ว
มือสิออกเลย
สิออกจังไปวัด
ท่านผู้ชมโค้งสุดท้ายนะวันจะออกก่อนนะ
นี่นั่นล่ะมือหัว
เดี๋ยวมันคือแบบล่องถูกล่องกระทันหันในเพิ่นเลย
น่ะ
แต่มาไทยให้เห็นเลยว่าตัวไหน
มาวัดคนก็ให้มา
อืม ครับ
โอ้วินคนรู้ดิแต่ว่ามือจะออกคือเราไผ่แม่นมาทุกงวดนะ
เดี๋ยวหนุ่มบาม
นะ
คือถ้ายายเราได้มา งวดนี้เนาะ
ครับ
คันมันเข่า
อืม
ก็ไปตามยายไปวัดเลย เล่าไปวัดไหนเดี๋ยวจะคอยตามเอาเนาะท่านผู้ชมจะคอยติดตามตอนต่อไป
เอา
ครับผม
เท่ากับว่าต้องไปไทยในแนวทางของเพิ่นหรอก
เออ
ให้ยายแสนเพิ่นเลยออกมา
แม่น
มาสอบถาม
เออเออเออครับครับ
ถามมันเอา
ครับ
แต่ว่าเพิ่นตอนนี้เนี่ยคือเพิ่นฝันวัดเกี่ยวกับป่า
อืม
แล้วก็ปลา
8338 183จริงไหม
ครับ ครับผม
ไป
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชม
แต่ว่าเขาบ่เป็นหรอกถามยายยงแบบโอ้ย
เออ
ยายยง
ยายยง
เออเอายายยงเอาท่านผู้ชมเบิ่งตัดสินหน่อยนะครับนี่คือยายยงบ่นะครับยายยงเสียงอีสานเออเออ
คืออีหลี
เออ
คือเราว่าเฒ่าว่าหยังเลยก็เบิ่งแบบ เออนะครับท่านผู้ชม
ครับ
เอาตามนั้นแหละนะครับ ผมแล้วก็ มาถามคือให้เบิ่งข่าวๆว่าคือผู้เนี่ยคือยายแสน
อืม
เออยายตุ๋ย
ครับ
เพิ่นกับมาเป็นยังก็เป็น
ไอ้ยายตุ๋ยเป็นน้อง
ยายตุ๋ยเป็น
ยายแสนเป็นเอี้ยครับ
ครับผม
เป็นพี
แต่ว่ากะเบิ่งมา
เออ
อันนี้ก็ยายยง
เออ
อันนี้ก็คือไผ
บ่แม่นไม่ยายจืนดอกเนาะ
ออกส้มยายแหลมนิดนึง นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาตามนั้นแหละ เข้ามาตามยายแสนให้แล้วนี่ว่าเขาบอกว่า เอ้ย ที่ผมพูดว่า เอ้ย ยายแสนคือใคร นี่แหละคือคนนี้ ได้ดูท่านผู้ชม ได้แทบก็ทุกงวดก็ว่าได้ ได้ แต่ว่าได้หน่อยได้หลาย คือเพิ่นก็ตามทุนตามงบเพิ่นไป
ก็ฟังแต่ชื่อเพิ่นยายแสน
เพิ่นได้แสน
ยายแสนไส้กรอกแซ่บ โอ้ นี่ต้นตำรับไส้กรอกอีสาน แม่นๆ ครับ ยายแสนต้นตำรับไส้กรอกอีสาน
เดี๋ยวใกล้มื้อสิออก หรือใกล้วันจะออกนะ เดี๋ยวมาตามด่วนๆให้เลย คือยายแสนว่าเพิ่นจะได้มาตัวไหน แต่ว่าคร่าวๆคือเลขฝันเพิ่นนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เนาะนะ ประมาณนี้ขาวไหมล่ะ ที่สินอนบ่
ในสาม
นะครับผม เอาแค่นี้นะ อาวินเนาะ
ครับ ครับ
เนาะ ครับผมท่านผู้ชม
ครับ ครับ ท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวใกล้เลขออกก็ทางช่องก็สิได้มาติดตามกับอีกเนาะครับ ว่าเพิ่นได้เลขตัวใด
ฝันเห็นสาวหันมาหยังอะ สาวสูง
โอ้ย ยายแสน ที่ว่าจะฝันอันเห็นกบเดินออก 91
เออ เต้น เต้นเขาต้องสิน
อ๋อ
เต้นเขาต้องสิน กบเต้นมันชื่อ 71
กบ เอากบตีเป็นเจ็ดบ่ยาย
เออ อ๋อ เต้นเด้
กบแล้วตีเป็นเจ็ด
มันเต้นมันก็เจ็ดเด้ล่ะ มันบ่เก้าเด้
ครับ ท่านผู้ชม ก็เอาแค่นี้นะครับ ตัวนี้อาหารเตะดังผมเลยนะ นะครับ
ผัดกะเพรา
เตะดังผมแหละ เตะออกย่างแห้งเลยดิ
เออ ผัดกะเพราปิววันมาแล้ว
โอ้ยเนาะ ผัดกะเพราเป็นเหตุสังเกตได้เลย
เอาละครับ
ครับ มาเผื่ออาจจะเป็นได้ล้าน
เออ
เนาะ เอาโอเคครับผม สำหรับนี้สวัสดีครับผม โชคดีครับ
ครับ ครับ ขอบคุณหลายๆครับ ยายแสน ยายตุ๋ยครับ ที่ครับผม เอา ท่านผู้ชมก็สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวมาตามต่อครับ ยายแสนใกล้ๆมื้อเพิ่นละครับ ใกล้ๆมื้อหวยออกเนาะครับเนาะ
ใช่ เออ แล้วมันจะหาย
ครับผม สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับผม
เฮงๆรวยครับผม
เฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ